เนื้อเรื่อง ภาค เสียงเรียกจากมิติเร้นลับ ตอนที่ แปด หลังจากสำรวจพื้นที่เกิดเหตุคร่าวๆแล้ว ทาง ด็อกเตอร์สปุงกับพี่แจ็คก็หาสถานที่ตั้ง base camp ทันที บางทีในการตรวจสอบต้องมีการนำอุปกรณ์ภาคสนามลงบนพื้นที่และเพื่อประหยัดแรงในการขนย้ายอุปกรณ์ base camp จึงอยู่ถัดมาทางด้านล่างของบ้านร้างในส่วนที่อยู่ระหว่าง บริเวณที่มีซากปรักหักพังของศาลเจ้าและศาลเพียงตาด้วย เพื่อลดระยะทางและมีระยะพอตัวที่จะหนีหากเกิดกรณีที่เป็นเหตุอันตรายเกิดขึ้น แผนการลงหน้างานค่อยๆถูก list ขึ้นทีละข้อไป ทั้งนี้ผลจากการทำการทดลองอาจจะเป็นไปได้ทั้งตรวจพบเหตุการณ์ผิดปกติในเชิงเร้นลับ หรืออาจจะไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติเลย หรือว่าเป็นเหตุการณ์ธรรมชาตินั่นเอง ในการลงสำรวจนั้นเราจะใช้หน่วยนักสำรวจอวตารลงตรวจสอบ กล่าวคืออุปกรณ์ดังกล่าวจะเป็นการผสานร่างคนขับเข้ากับเครื่องยนต์อวตารที่จะมีอวัยวะทำหน้าที่แทนร่างกายผู้ขับ ซึ่งผู้ขับจะถูกแยกอยู่ในอีกสถานที่หนึ่ง คืออยู่ใน safety zone ของ รถค้นคว้าวิจัย ที่จะจอดในส่วนของพื้นที่ base camp อวตารสูงสุดได้ สี่ ที่นั่ง โดยจะแบ่งเป็นทีมละสองคนแล้วก็แบกอุปกรณ์ตรวจวัดลงสู่พื้นที่ พร้อมอุปกรณ์การช่วยเหลือเช่น โคบและโดรน โดยแต่ละทีมจะนำทีมโดยบุคลากรอัลกอริทึมชั้นสูงอย่างน้องแนะเด็ดและน้องยาหยา ส่วนพี่แจกกับด็อกเตอร์สปุงจะคอย standby อยู่ใน base camp เพื่อรอให้การช่วยเหลือหากเกิดเหตุฉุกเฉิน น้องแนะเด็ดตอนนี้กำลังควบคุมดูแลในส่วนโกดังต่อรถของด็อกเตอร์สปุงได้รายงานมาว่าขณะนี้ รถยนต์ส่วนห้องค้นคว้าวิจัยทำการสร้างดำเนินงานไปได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต้องรออีกประมาณ ห้า ชั่วโมงจึงจะแล้วเสร็จพร้อมออกเดินทาง ส่วนน้องยายาอัลกอริทึมอีกคนหนึ่งทำหน้าที่จ่ายตลาดหาของใช้ที่สำคัญที่ขาดเหลือรวมทั้งดูแลเรื่องกองเสบียง ก็ได้เดินทางเข้าเมืองไปซื้อสินค้าตามรายการที่ส่งมาให้ ด็อกเตอร์สปุงดูแล้วน้าสปุงตรวจสอบแล้วบอกว่ารายการอาหารน่ารับประทานทีเดียว เป็นรายการอาหารแบบอาหารญี่ปุ่น ฟิวชั่นอาหารไทยได้อย่างน่ารับประทาน เช่น ข้าวปั้นซูชิน้ำพริกกะปิปลาทู และพวกของชุบแป้งทอดจิ้มน้ำพริก ทุกคนต่างดำเนินงานไปตามหน้าที่ เมื่องานเป็นระบบทุกอย่างก็น่าสบายใจ ในความรู้สึกของทุกคนเหมือนการไปตั้งแคมปิ้งเที่ยวแบบรถบ้านนั้นเอง นี่คือส่วนดีของอาชีพทำนองนี้ สักพักนะสกุงก็สั่งให้ เอ ไอ ทำกาแฟดำเข้มๆมาให้ดื่ม สองแก้ว โดยให้พี่แจ็คดื่มเพื่อคลายเครียดหนึ่งแก้ว เด็กๆรวมทีมกัน สี่คนก็ได้รับข้อมูลและตารางปฏิบัติงานกันไป สี่คนนี้แหละที่อนาคตนะสกุงจะเทรนงานให้เป็น Ghost Hunter รุ่นต่อไป เวลาก็ดำเนินไปเรื่อยๆตามตารางนัดหมาย จบเนื้อเรื่อง ภาค เสียงเรียกจากมิติเร้นลับ โดยแอดมินใบตอง ใครสนใจสามารถหารายละเอียดได้ที่เพจ Facebook Nightingale Club X ใบตองขอฝากถ้าที่สนใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ติดตามฟังอย่างมากค่ะ